นี่ครับ
เมื่อ4 ปีก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีนักตามเทียนเทศ
ตอนนี้อยู่โบสถ์สร้างสรรค์
โลก ว้าว นั่นอธิบายได้ว่าลาวามาจากไหน
สร้างสรรค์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 เลยสร้างสรรค์เฮ้ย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  เจ้า เฮ้ยเจ้าเจ้าเจ้า เจ้าทับปืนใหญ่นะครับตอนนี้
ก็แค่เปลี่ยน
แบบไม่ใช้ redstone ที่เปิดประตูขยาดรู้ว่า
ดร.เจมส์เออร์ลิ
ก็ไม่ค่อยไกลมาก
ผมใช้เวลา
ไอ้ creeper ดีกว่า ไม่กลัวมัน
ใคร
พะเอาเลยครับ
ในฐานะที่คุณ
นี่โหทับคุเอาไว้อยู่อย่างสูงเลย
ผมเข้าใจแล้ว
เดี๋ยว บะมันระเบิดมาแล้ว
ดร.เออร์ลี่ใช่ไหมครับ ขอโทษด้วยไม่เดี๋ยวก่อนนะพวกเขามาทำงานกับผมถ้าจะไม่เหมือนและสัญญาแต่เชื่อคุณแต่พวกเขาเป็นถ้าต้องการผมคุณก็ต้องการพวกเขาด้วย
นี่ นี่ สระเบิดไว้ด้านหลัง วิธีทำก็เป็นอย่างนี้ ใช้นี่
นี่คือผล CTS ล่าสุดจากทำเนียบขาว
ก็มีช่วยเช็คด้วยนะต้องใช้ด้วย
ความยืดหยุ่น
ครับ
เราเพิ่งเสียซีแอตเทิลไปครึ่งหนึ่งและจะให้ฉันไปบอกท่านว่าเรื่องมัน
นี่อย่าให้ดู
เขาเป็น
เอ้ยอุ้ย
นะครับ พาเมอร์ถูกแต่งตั้งให้ดูแลปฏิบัติการนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเขารู้ดีว่าพูดอะไร
เอา ลืมอ่ะ
เรางั้นก็ดี
ลืมอ่ะ
แต่ฉันแนะนำว่าเรายกเลิกโปรเจกต์นี้อย่างแน่นอนที่สุดเลย
ลืมอ่ะ
ผมคงแนะนำว่าเราไม่
ลืมอ่ะ
มันคงไม่เหมาะที่จะรีบตัดสินใจโดยไม่มีข้อมูลมากกว่านี้นะครับ
ลืมอ่ะ ลืม
ปฏิบัติการนี้เราอยู่ในช่วงพักผันแล้วคุณจะกลับมาในเมืองไม่มีข้อมูลจริงไม่ได้
ลืมให้มันระเบิด ระเบิดมันร่วงก่อนเดี๋ยว
ความจริง แล้วคุณจะได้อะไร นี่เป็นบันทึกของดร.เจน
ดี
เวลลิสที่ตอนอยู่ในขั้นพัฒนาโปรเจกต์
เอาเล่นระเบิดใหม่ ถ้ามันออกมางี้ให้ใส่
ในนี้
แล้วพบรักนั้นแปลกมากครับเจ้าสาวโทรศัพท์ไปหาเพื่อนนะครับและได้ยินเสียงใครคนหนึ่งแทรกมาก็เลยถามว่าเสียงใครนะน่ารักจังเลยอยากคุยด้วย
งี้ด้วย เพราะจะเสียอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เท่านั้นแหละครับได้เรื่องแต่งงานกันวันนี้ครับ
ปึ๊บปึ๊บ
ทุกคนมีความสุขครับเพื่อนฝูงชาวเซโนด้วยกันทั้งที่ทำงานที่ลาวที่ญี่ปุ่นที่เกาหลีใต้
ปึ๊บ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 เอาละครับจังหวะนี้โอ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 ้ แจกผู้ใส่ฉลองปีใหม่แล้ว
บินกลับมาแสดงความยินดีกับเพื่อนรัก และดูครับตอนนี้สวมแหวนแต่งงาน
คนระเบิดเป็นหลุมเลย ระเบิดหลุมไหนวะเนี่ย
ดูนะครับเจ้าสาวจัดให้
แถวนี้ไม่เห็นมีระเบิดเลยเหรอ
เจ้าบ่าวก็จัด
แล้วไหนคือ นี่คือ
ท่านพิษณุเป็นหญิงก็เคืองเหมือนกันนะครับผู้ชายยิ่งมีน้อยๆอยู่ด้วย น้องลู่ต่อมาไปที่อุดรธานีครับช่วง 3-4-5 วันที่ผ่านมาภาคเหนือภาคอีสานรวมทั้งภาคกลางกรุงเทพมหานครครับอากาศหนาวเย็นเหลือเกิน
โอ้โห สวยมาก
โรงเรียนสตรีราชินีอุทิศครับเป็น โรงเรียนสตรีประจำจังหวัดของอุดรธานี
ต้องอีที่นอนได้แต่นะครับ
อนุญาตให้เด็กสวมกางเกงขายาวมาเรียนหนังสือได้ครับ
ฉายาคือระเบิดอยู่ไกล
อนุญาตให้ห่มผ้าห่มในห้องเรียนได้ด้วยครับ เสื้อกันหนาวเอาไม่อยู่ครับ
ระเบิดจะอยู่นี่
เนี่ยครับเด็กๆต้องเอาผ้าห่ม มีทั้งห่มเดี่ยวห่มคู่ครับ คุณครูก็เต็มยศเลยครับ มีกิจกรรมให้เด็กสนุกสนานหลายอย่างครับ ให้ลืมความหนาวบางทีก็ออกไปนอกโรงเรียนนอกชั้นเรียนเล่นกายบริหารออกกำลังกาย ให้ร่างกายร้อนนะครับ ส่วนในห้องเรียนนั้น กิจกรรมเสริมหลักสูตรในช่วงนี้ก็คือการร้องเพลง และเพลงที่กำลังฮิตอยู่ในขณะนี้ก็คือใส่ว่าสิบอทิมกัน หรือไหนว่าจะไม่ทิ้งกัน
หาย ใช้ว่าจะมีกันและกัน ใส่บ่สิเบกันเลย
นอกลู่สุดท้ายเกี่ยวกับความหนาวเหมือนกันครับ ไปที่อำเภอบัวลายจังหวัดนครราชสีมา งานบวชงานนี้ครับมีขึ้นเมื่อวานนี้ท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บตอนเช้าเลยครับ คุณพงษ์พันธ์ภักดีดินแดนครับ
หนาวเท่าไหร่เนี่ย
บวชทดแทนคุณพ่อแม่ครับ หลังจากโกนผมเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็อาบน้ำครับ
ฟิฟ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 
ญาติผู้ใหญ่มาช่วยกันอาบน้ำ
จะไป ปิ้ว
ดูเลยครับ อากาศ 13 องศา
เอื้อ ที่นอนเป็นไงวะเนี่ย
อาบน้ำเย็นนะครับ
ที่นอนหาย
เจอขันแรกเล็กๆเข้าไปครับ สะดุ้งเฮือกเลยครับ
โอ้ไม่
ขันต่อมาก็โอ้โห
หูหาเลย
หน้าตาชักไม่ดีมือไม้สั่นหมดแล้วครับ ญาติผู้ใหญ่บอกว่าต้องต้มน้ำต้องเอาคอยน้ำอุ่นก่อนน้ำเดือดก่อน
โอ้ยหนาวแล้ว
หลังจากนั้นครับเอาน้ำอุ่นมาอาบ น้ำร้อนเจอความเย็นก็มีควันอย่างที่เห็นเนี่ยครับ แต่ว่าเอาไม่อยู่ครับพอน้ำอุ่นไหลผ่านตัวไปแล้ว เจอลมเย็น 13 องศาเข้าไป ก็หนาวครับ
เฮ้ยไม่หนาวไง
อาบน้ำไปได้สักพักเลยครับ
ฮะ
ไม่หนาวไง
คุณพงษ์พันธ์หนาวจัดทนไม่ไหวก็เลยถามว่าหมดหรือยังหมดหรือยังฟังเสียงตอบ
ไม่หนาวหรอก ได้กระดาษอยู่ไหนอะ
โอ้โหญาติผู้ใหญ่ที่ยังไม่อาบน้ำให้นี่
อยู่ ร้านใช่ไหม
อยู่บ้าน
ประสานเสียงเลยบอกยังไม่หมดครับ
แต่เสื้อกระดาษบอลนะ
เออ
ปรากฏว่าต้องอาบน้ำกันอีกครึ่งชั่วโมงครับ โอ้โห
ขยับหัวขึ้นไปหน่อยสิ
ไม่ไหวแล้วครับ ต้องเอาผ้าห่มมาห่มนะครับ หลังจากนั้นแต่งตัวในชุดนาคแล้วครับแห่จากบ้านไปวัดความยาว 3 กิโลเมตร แขกเรือในขบวนนั้น